สำหรับภายในงาน Motor Expo นะคะ ครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ยานยนต์ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ความพิเศษไฮไลท์เรายังมีอยู่ต่อ นั่นก็คือมีทั้งเรือและก็เครื่องบิน เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปพบกับคุณบอยนะคะ สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ
คุณบอยคะภายในงานนะคะมีไฮไลท์พิเศษอะไรบ้างคะ
ครับ อย่างที่ทราบนะครับ ปีนี้ก็จะมีทั้งเรือ ซึ่งเราก็ได้จัดกันต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ที่ไฮไลท์เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเป็นครั้งแรกในการที่เราเอาอากาศยานเข้ามา ในคำว่าอากาศยานเนี่ยหมายถึงเครื่องบิน อย่างนั้นเราเรียกว่าไจโร ซึ่งคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงโดรนต่างๆ
อ๋อ
ซึ่งโดรนเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยอาจจะทราบแค่
ตัวเล็กๆที่ใช้ทำงานค่ะ
ตัวเล็กๆที่ถ่ายรูป แต่จริงๆแล้วในความหมายของโดรนเนี่ยมันสามารถไปได้อีกมากมายหลายอย่าง
ค่ะ
ตัวที่ไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่คนไทยยังไม่ทราบว่าประเทศไทยเราเนี่ยผลิตโดรน
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเรียกว่า passenger drone
ค่ะ
ในการที่สามารถให้คนขึ้นไปนั่ง
ค่ะ
แล้วก็บังคับ ถ้าเราตีความให้เข้าใจง่ายๆ เราเรียกมันว่ารถบินได้กันแล้วกัน ลำแรกของประเทศไทยเกิดจากฝีมือคนไทย คนไทยเรามีฝีมือ
ค่ะ
แล้วก็มีความสามารถ เรายังมีโอกาสในการที่จะเป็นการแข่งขันที่ทัดเทียมระดับโลก
จะได้พัฒนามากขึ้นถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีแล้วก็เคลมเลยว่าเป็นเครื่องบินนะคะรถบินที่เป็นคันแรกของประเทศไทย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการบินเนี่ยฮะหลายคนก็จะไปมองว่ามันไกลตัวเนาะมันเป็นอะไรที่น่าจะแพงน่าจะยาก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็ได้สถาบันการบินพลเรือนนะครับ เข้ามานะครับ เพื่อจะแนะนำจริงๆต้องเรียนว่าสถาบันการบินพลเรือนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นสถาบันในการผลิตนักบิน ก็นักบินที่อยู่บนสายการบินพาณิชย์ทั่วไป หรือเป็นส่วนบุคคลก็จบจากสถาบันอย่างนี้
ค่ะ
เขามีโปรแกรมนะฮะในการสามารถขึ้นไป demon flight ก็คือมีทั้งการอบรมและได้ขึ้นไปทดลองการบินจริง
อ๋อ
แค่ใช้เงิน ไม่ถึง 7,000 บาท
6,099
ครับ
ได้แล้วเหรอคะ
ซึ่งใช่ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ทางสถาบันการบินพลเรือนเนี่ยมอบให้ สำหรับผู้ที่มาชมงาน Motor Expo เท่านั้น เมื่อกี้เราเห็นโดรนบินได้
ค่ะ
ซึ่งเป็น prototype ของคนไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เรามาเจอโดรนบินได้แบบที่มีการแต่งหน้าทาปากแล้วเหมือนรถยนต์ที่บินได้แล้ว
อา
ตัวนี้ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า
โอ้สวยงามมาก
เมื่อมันออกมาเป็นของจริงแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหน อันนี้นั่งได้2ที่นั่งด้วย
ๆนั่งได้2ที่นั่ง
เจตนาเหมือนเป็นรถยนต์
ค่ะ
ที่บินได้เคลื่อนที่ได้ และมันอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันในอนาคตอันใกล้ก็ได้
ใครที่อยากจะเจอนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เรื่องยานยนต์นะคะ แล้วก็เครื่องบิน บอกได้เลยว่าไฮไลท์เด็ดไฮไลท์โดนและที่ไม่เคยเห็นค่ะ ที่นี่เลยที่ Challenger 3 เมืองทองธานีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ธันวาคม มาเที่ยวงานกันเยอะๆค่ะ